สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับหนึ่งพันแปดร้อยคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮะ เฮ้อ เฮ้อ ทำไมก็กลัวแพ้ ก็นุ่นบอกว่าไม่ให้แชร์อันอื่นแล้วอ่ะกลัวแพ้ สวัสดีครับ ฝากบอกตรงด้วยนะครับกลับมาแล้ววันนี้มีงานวันแรก
ไอ้ของน้ำของอะไร
ของของไออินคอร์ด
เอ้ยฟ้าย้อมผมมาเหรอ ย้อมผมมาเหรอสีสวยปะ
มันส้มมากเลยนะ
เฮ้ยสวยมันเด็กนะหน้าเด็กอะนะ จริง จริง
พูดจริงกัน
พูดจริง
จริง
สองแดงครับครับ
ไม่มันแลใช้ดีอ่ะมันดูแบบเสียง่ายดี
ใช้ดีใช้ดี มันใหญ่ด้วยฝาก
มันใหญ่มาก
เออ
เดี๋ยวไว้สร้างเอาวะ
อ๋อของหนูอ่ะ
ไม่
ของเขาใช่นะครับ สวัสดีพี่เนมสวัสดีพี่โอพี่สร้อย ขอบคุณครับใบแดงครับพี่กาญจนาครับขอบคุณครับ เหงามากวันนี้ไม่เหงาแล้ว พี่ติ๊กสวัสดี อุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณแม่อ้อยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตกใจเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เรือง ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณแม่อ้อยด้วยนะครับ ดีครับดีครับลิเกหยุดหลายวัน แม่อ้อยรีบลงไลฟ์มาหาลูกชายโอ้ยขอบคุณครับ
พี่ทูนพี่ทูนอยู่ตรงนั้นไหมพี่ทูนไหนอยู่ พี่
แม่อ้อยน่ารักจังขอบคุณครับ
พี่ หมูพานรับมันอีก
โอ้ย ขอบคุณสองแดงครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับผมนะ ขอบคุณนะครับ ของใครวะเนี่ย ฮะ ใครให้มา สองแดงขอบคุณครับ
ถ้าสอนฝาก
อุ๊ยขอบคุณครับพี่นิก พี่นิกขอบคุณนะครับขอบคุณสามดาวนะครับ พี่นิกขอบคุณนะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบว่าเป็นกำลังใจที่ดี ของผมนะครับแล้วก็อยากอยากให้ทุกคนเอ่อร่วม ยินดีร่วมสนับสนุนกันนะ เป็นกำลังใจให้กันนะครับเป็นกำลังใจให้ทั้ง ตัวผมนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ให้ด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่นิก แม่อ้อยน้องปอยพี่กมลรัตน์หรือว่าพี่กาญจนาพี่อังคณา ทุกคนนะครับ ทุกคนก็คือกำลังใจ ที่คอยส่งให้ผมในทุกๆวันที่มีการการแสดงอยู่แล้วนะครับ สวัสดีพี่เมย์นะครับ ให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีครับ คนดูที่ดูอยู่ในไลน์นะครับก็ขอบคุณนะครับ สองพันสองร้อยคน ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ สวัสดีจ้า พี่ตุ๊กติ๊กสวัสดีครับ ใจ ขอบคุณครับ แม่เจ้าน้ำขอบคุณครับ ต้องซ่อมหู
ไปข้างล่างดีกว่า
สวัสดีครับ <coughs> ขอบคุณทุกคนนะครับผมดีใจนะเวลาผมไลฟ์แล้วคนดูเยอะๆ โอ้ขอบคุณคนที่กดใจส้มด้วยนะครับ กดใจส้มตรงนี้ ใครที่ยังไม่อยากพลาดเวลาไลฟ์นะครับก็กดใจส้มไว้มันอาจจะช่วยในการแจ้งเตือนด้วยนะครับโอ้ยขอบคุณครับคุณแอมิโกะครับ ขอบคุณครับคุณแอมมิโกะ ขอบคุณครับทุกคนที่กดใจส้มนะครับตรงนี้ กดไปเลย ขอบคุณครับแม่หยดน้ำครับ ฝากระบบปรุงด้วยนะครับเป็นทีมเดียวกันนะครับทีมกิตดาครับขอบคุณครับ อ่าคนขึ้นใจส้มเยอะขึ้นเลย นะครับ เพื่อมันจะช่วยในการแบบว่าไม่ ไม่แจ้งเตือนอะไรเงี้ยครับหรือว่าเวลาเม้นต์มันก็จะขึ้นหัวใจสีส้มข้างหน้านั่นน่ะ
โอ้ยแม่งลืมบอก
มันจะขึ้น เป็นหัวใจส้มนะครับเวลาเข้ามาดูห้องของผมนะ หายไปไหน ลืมคำว่าคอยไม่รู้ นับจากคำให้สัญญา เรื่องงานที่ กลับมา ที่ ที่ สา ยึดมันสัญญาไม่เคยแต่แค่โอ คอยบอกตัวเองทุกวัน แค่ฝันใจเธอแค่อกหักซะแล้ว ที่เรา จากมา ยังไงก็ให้ ยังไง ก็ให้เขา ใจ โอ้นึกเปลี่ยนก็ ก็ ยัง ก็จะ ก็ คือสักคนก็ได้ เธอ ขอบคุณครับอุ้ยขอบคุณครับพี่สริสาขอบคุณนะครับหนึ่งใบเทานะครับ วันนี้ดำดงครับ ขอบคุณครับขอบคุณและขอบคุณนะครับ โอ้คน ใจส้มขึ้นเต็มเลยในเวลาเวลาพิมพ์คอมเมนต์นะครับเห็นปะทุกคนหลังชื่อเนี่ย ตรงเนี้ย มันจะขึ้นเป็นหัวใจส้ม
ไม่มีรอยเย็บอะไรนะบอกบอกเย็บแล้วไม่มีอ่ะไม่เย็บอะเท่าเดิมเลย บอกให้รอสุดท้าย
ห้าแดงขอบคุณครับ ทุกคนถ้า เนี่ยสองพันคนกดตรงนี้ไม่เสียตังค์นี่ตรงนี้ หัวใจสีส้มคือกด เวลาไลฟ์มันจะได้ขึ้นทุกคนกดเลย เนี่ยใจส้มตรงเนี้ยทุกคนสองพันคนกดเลย ไม่เสียตังค์ไม่เสียตังค์